รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีส่งมอบแปลงและกิจกรรมเอามื้อสามัคคีโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะ ร้อยตรีพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีร่วมส่งมอบแปลงและกิจกรรมเอามื้อสามัคคีโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลโดยมีนางรัชนีโพธิยาโพธิสัตยาค่ะพัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมที่แปลงนายมาโนชแย้มชื่นกำนันตำบลวังเย็นหมู่ที่สามตำบลวังเย็นอำเภอเมืองกาญจนบุรีโดยกรมพัฒนาชุมชนร่วมกับกองทัพบกหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและภาคีเครือข่ายภาคส่วนต่างๆทั้งเจ็ดภาคีน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงลงสู่การปฏิบัติเป็นขั้นตอนนะคะซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีมีพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล ยี่สิบเจ็ด แปลงและพื้นที่เรียนรู้ครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือน สองร้อยห้าสิบสอง แปลงเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล พัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบและฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชนผ่านการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรแรงงานและบัณฑิตจบใหม่กลุ่มแรงงานอพยพกลับท้องถิ่นและชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า